สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนค่ะ เย้ พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นหยังก็นะ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนที่ฮักแพงพี่น้องคะ คุณคือสุดยอดมาก กราบหัวใจพี่น้องงามๆ อีกจักเทื่อเนี่ยค่ะ พี่น้องคะ เพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ติดหนึ่งมาแรงในหมวดเพลงแล้วค่ะพี่น้อง ด้วยพลัง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลีนะคะ เพราะว่าสาวน้ำยืนเว้าอยู่เนาะ เบิ่งหั้นนี่ว่า พี่น้องนี่ตอนแลงนี่เลิกการเลิกงานแล้ว จัดไปว่าซั่นเนาะ อีหยังก็เป็นไปได้และเป็นไปได้แล้วพี่น้อง ในยุคอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง ยุคอุ๋งอิ๋ง ยุคที่พี่น้องฮักแพง ด้วยยอดวิว 840,000 วิวนะคะ ตอนนี้อยู่ในชั่วโมงที่ 12 นะคะ ติดหนึ่งมาแรงในหมวดเพลงค่ะ ติดหนึ่งมาแรงในหมวดเพลงเรียบร้อย จักติดตอนใดละ สาวน้ำยืนกะคลาดสายตานิดเดียวก็ติดแล้วจังซี่ เพราะฉะนั้นพี่น้องพิมพ์ซอยกันเบิ่ง พิมพ์เข้ามาเบิ่ง วินาทีที่เท่าไหร่ ชั่วโมงที่เท่าไหร่ ที่ติดมาแรง หนึ่งมาแรงแม่นละเนาะ ติดหนึ่งมาแรงหมวดเพลงหมวดทั่วไป กินสองหมวดนะคะ ถ้ามีสามนี่กินสามเข้าฮอตไปเลยนะคะ สุดยอดอีหลีพี่น้องคะ สุดยอด สุดยอดแฮงพี่น้อง บ่ฮู้จักสิสรรหาคำใดมาเว้าแล้ว FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้ำยืนที่เป็นฐานทุนใจเดิม และผู้เพิ่มเติมมา พ้อกันใหม่ มาพ้อกันคลิปนี้หรือว่าคลิปใดๆก็แล้วแต่พี่น้องคะ พ้อแล้วซอยกันเบิ่ง ซอยกันแชร์ เป็นแฮงใจแบบนี้ล่ะ คอมเมนต์มาหลายๆใต้คลิปนั่นพี่น้อง ว่าพี่น้องดีใจส่ำใด พี่น้องลุ้นซอยกันส่ำใด สาวน้ำยืนนี่แล่นลงมาจากเทิงบ้าน <laughs> แล่นลงมาจากเทิงบ้านมาอัดคลิปวิดีโอนี่นะคะ เพื่อที่จะแสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด คุณทำได้แล้วนะคะ และ FC ทุกคน คุณแน่มาก คุณสุดยอดมากนะคะ บ่ฮู้จะสรรหาคำใดมาเว้า มาชื่นชมนะคะ ทุกคนแน่มาก ทุกคนสุดยอดมาก ทั้งค่ายเพลง ทั้งค่ายเพลง บอสโจ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง อาจารย์นักแต่งเพลง อาจารย์เฮ็ดดนตรี ทุกฝ่ายเนาะ ผู้เรียบเรียง ผู้ เรียบเรียงเสียงประสาน ผู้ถ่าย MV ทุกอย่างนะคะ ขอชื่นชม และที่สำคัญสาวน้ำยืนเว้าขาดบ่ได้ FC ดีนะคะ FC ทุกท่าน FC ที่เป็นพลังให้กับคนที่พี่น้องฮัก ให้กับเพลงที่พี่น้องมักนะคะ โดยเฉพาะของลูกสาวอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พาเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง <laughs> ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ขึ้นติดหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทย YouTube Thailand ทั้งหมวดทั่วไปและหมวดเพลงพี่น้อง ป๊าดเนาะ ผ่านหมวดทั่วไป เบิ่งตอนแลงเนาะ 6 โมงแลง เอ้ย 6 โมงแลงกว่าๆ เนาะ ติดหนึ่งมาแรงทางหมวดทั่วไป บาดานี่ มาติดหนึ่งมาแรงในชั่วโมงที่ 12 นี่เนาะ ของยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง แม่น 12 บ่พี่น้อง 12 เด้เนาะ เพราะว่าเฮาเบิ่งตามตัวเลขตอนนี้ เอาตอนอัดคลิปแล้วกันเด้อ เอาตอนอัดคลิปนะคะพี่น้องคะ สุดยอดมากนะคะ แสดงความยินดีนำอีหลี อันผู้ใดมาพิมพ์คอมเมนต์เนาะ เบิ่งหั้นนะก่อนหน้านี้นั่นว่า อันสาวน้ำยืนยิ้มหน่อย เพิ่นว่า ข้อยก็บ่ได้ไห้เด้ค่ะ ตอนนี้ข้อยยิ้มคือหยัง <laughs> ทั้งยิ้มทั้งหัว ผู้ใดเนาะมาพิมพ์นะ สาวน้ำยืนยิ้มส่ำนี้ยังบ่ว่าสาวน้ำยืนยิ้มอีก โอ้ย ก็บ่ได้ไห้เด้พี่น้องตอนนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ ข้อยยังม่วนอยู่มื้อนี้ อย่ากวนเด้อ <laughs> อย่ากวนเด้อนะคะ ผู้ใดก็ได้เนาะ เพราะว่า <laughs> ไปอ่านเห็นคอมเมนต์เบิ่งหั่น ยิ้ม สาวน้ำยืนยิ้ม ยิ้มแน่เจ้า ว่าซั่น เอ้า ข้อยไห้ซะบ่ตอนนี้ <laughs> พี่น้องเอาย้อนไปเบิ่งคลิปเบิ่งหั่นให้สาวน้ำยืนเนี่ย คลิปเบิ่งหั่นสาวน้ำยืนไห้ซะบ่พี่น้อง สาวน้ำยืนยิ้มเด้เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สรรหาสารพัดแนวผู้สิก่อกวนก็ได้เนาะ อย่าพ้อหน้าเด้ แน่จริงมา <laughs> มาคุยกันเบิ่ง มันเป็นอีหยังกับสาวน้ำยืนแท้เดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> จักเป็นอีหยังพี่น้อง สาวน้ำยืนก็เงิดอีหลี ผู้ปั่นผู้ป่วนนี่เนาะ คือคนเฮาลางเทื่อนี่บ่ได้ฮู้จักกันเลยเด้ แต่ว่าก็มาปั่นมาป่วน แต่มื้อนี้ปั่นจั่งใดข้อยก็บ่เหมือนดอกว่าซั่น <laughs> เพราะว่าข้อยดีใจนะคะ ข้อยดีใจที่ลูกสาวเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งพาเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ขึ้นสู่หนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทยนะคะ อีหยังจะสุดยอดขนาดนี้ ก็คือพลัง FC พลังพี่น้องนี่ล่ะเนาะ ผู้ซอยกันแชร์ ผู้ซอยกันฟัง ซอยกันปั่นยอดวิว ผู้ลางคนนี่ถ่ายโทรศัพท์มาให้เบิ่งว่าส่งไลน์มา <laughs> โอ้ย เว้าแล้วก็อยากหัว พี่น้องถ่ายโทรศัพท์ส่งไลน์มา ผู้ละสามเครื่อง สี่เครื่อง ห้าเครื่อง ไอแพดแหน่ โทรศัพท์แหน่นะคะ อันจอเป็นทีวีก็มี ถ่ายส่งไลน์มา เพราะว่าสาวน้ำยืนมีเบอร์โทรพี่น้อง เบอร์โทรอยู่หัวช่องน่ะเนาะ นั่นเป็นเบอร์โทรนะคะ นั่นเป็นเบอร์โทรสาวน้ำยืน แอดไลน์มาได้เลยนะคะ สามารถทักไลน์มาหากันได้เลย นั่นเป็นเบอร์โทร นั่นเป็นเบอร์พร้อมเพย์นำเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย ข้อยดีใจ ดีใจหลาย พี่น้องก็ถ่ายรูปเนาะ กำลังปั่นยอดวิวซอยอีหล่าอยู่จั่งซี้นะ เพื่อเป็นหลักฐานเนาะ ย้านสาวน้ำยืนบ่เชื่อ ไลน์มา ส่งมาพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ดีใจนำ แล้วก็มีผู้หนึ่งเบิ่งหั้นนี่เพิ่งทักเบิ่งหั้นนะคะ สาวน้ำยืนตอบไปแล้วเด้อ อันผู้จะซื้อบัตร บัตรแข็ง บัตรแข็งบุญบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง 12 มกราคม ทักไปที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะ พี่น้องคะ นะคะ ทักสอบถามไปทางนั้น สามารถติดต่อซื้อออนไลน์ ก็มีอยู่ท่านหนึ่ง เพิ่นพิเศษพี่น้อง ก็คือเพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นจะเอาแค่บัตรเดียว อีกเก้าบัตรเนี่ย ข่าวดีนะคะ กับ FC สาวน้ำยืน ข่าวดี คือเพิ่นจะให้ส่งให้บัตรหนึ่งพร้อมกับเสื้อตัวหนึ่ง แล้วอีกเก้าใบนะคะ เพิ่นจะให้แจก FC แล้วแต่สาวน้ำยืนจะแจกมื้อหน้างานว่าจะให้ผู้ใด เพิ่นว่านะคะ กะขออนุโมทนาบุญนำนะคะ ก็ถือว่าซื้อบัตรให้พี่น้องเฮา ผู้อาจจะ เพิ่นอาจจะมีความต้องการในส่วนนี้อยู่จั่งซี้เนาะ เดี๋ยวสาวน้ำยืนจะพิจารณาให้ดีที่สุดว่าจะให้ผู้ใดนะคะ กะขออนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะเด้อ นอกนั้นนะคะ ผู้ใดที่จะซื้อบัตรนะเนาะ ก็ติดต่อไปที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะ มีเฉพาะจริงๆ ที่แบบมีความประสงค์จะเฮ็ดแบบนี้เนี่ย เพิ่นก็ทักมาที่สาวน้ำยืนจั่งซี้กะ ขอบคุณแทนพี่น้องผู้ที่จะได้รับบัตรฟรีกับสาวน้ำยืนเก้าใบนะคะ ตอนนี้เก้าใบนะคะ เพราะว่าเพิ่นโอนเงินมาแล้ว โอนเงินมาเพื่อที่จะให้จัดการในส่วนนี้ แล้วก็เอาเก้าใบเนี่ย แจกพี่น้องหน้างาน ถือว่าเป็นข่าวดี ข่าวดีพิเศษ และขอยินดี ขอแสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกเทื่อหนึ่ง กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกเทื่อหนึ่ง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ติดหนึ่งมาแรงแล้ว เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ 1 ล้านวิว คลิปนี้ลงไปบ่แม่นสิล้านบ่ล่ะพี่น้อง สิได้แล่นกลับมาเฮ็ดใหม่เด้นี่ <laughs> สาย สาวน้ำยืนบ่ได้ช้าพี่น้อง แต่สาวน้ำยืนมาทีหลังค่ะ <laughs> สาวน้ำยืนบ่ได้ช้าแต่มาทีหลังว่าซั่น เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ปั่นต่อไปนะ ดันต่อไปให้ยอดวิวได้ 1 ล้านแรกเร็วๆ นะคะ ขอบคุณพี่น้องได้หลาย อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ